มาดูวิธีการตรวจเช็คระบบ RTC กันนะครับ อาการพวกไม่จำวันที่คืนค่าโรงงานแบบนี้ในการค้นที่จะตรวจสอบ RTC เนี่ยให้ค้นโดยใช้ keyword คำว่า RTC reset หรือไม่ก็ RTC_RST หรือไม่ก็ RTC_VCC แบบนี้เป็นต้นนะครับ เราก็จะเจอไดโอด 3 ขาหรือเป็นไดโอดเลือกผ่านที่จะให้ไฟ RTC เนี่ยมารวมกัน จากนั้นก็จะผ่าน R20K ก่อนที่จะไปรวมกันที่ Checkpoint RTC หรือไม่ก็ RTC Reset หรือที่เราเรียกว่า Jumper Clear CMOS ก็ได้ ส่วนในเคสเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีร่องรอยของพวกคราบน้ำมันลงกัดลายปริ้นคงจะหนีไม่พ้นวิธีการตรวจซ่อมแบบใช้คัตเตอร์ขูดดูลายวงจรว่า มันมีจุดไหนที่ขาดไปบ้าง หรือว่ามีตำแหน่ง R จุดไหนที่หลุดออกไปแบบนี้นะครับ ถ้าดูจาก board view เนี่ยจะเห็นว่าตำแหน่งฝั่งซ้ายของไดโอดเลือกผ่านหรือไดโอด3ขาเนี่ยมันจะต่อกับ R นะครับตำแหน่ง R 2517 สังเกตนะครับ แต่ว่าค่าความต้านทานของ R เนี่ย อาจจะสูงก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าสามารถที่จะบายพาสได้นะครับตำแหน่งตรงนี้ อย่าลืมบายพาสเข้าไปทางด้านฝั่งซ้ายนะครับ ไม่ใช่ฝั่งขวา เพราะฝั่งซ้ายเนี่ยมันต่อกับ R ตัวเนี้ย ซึ่งมันเป็น R passive ธรรมดาให้ไฟผ่าน ซึ่งผมไม่แนะนำให้ไปบายพาส R ตำแหน่ง R 20K ที่จะต่อไปที่ RTC VCC นะครับตำแหน่งไฟก่อนเข้าไดโอด3ขาเนี่ยบายพาสได้ครับ บางทีมันอาจจะเป็น R1K ซึ่งเราสามารถที่จะบายพาสหรือว่าจำตรงให้เป็น 1 โอห์มแบบนี้ก็ได้ครับ คือมันไฟผ่านไปหาไดโอดเลือกผ่านเฉยๆก่อนที่จะ ไปหา RTC Reset ตำแหน่งนั้นจะต้องผ่าน R 20K ครับ แล้วก็ไปหาตำแหน่ง RTC Reset หรือว่าตำแหน่ง Jumper Clear CMOS ตำแหน่ง Check Point ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ อันนี้ผมต่อละวัดแรงดันตรงตำแหน่ง Check Point ตัวนี้ได้ 2.9 โวลต์แสดงว่าระบบ RTC เนี่ยวิ่งไปถึง PCH ละในจุดนี้เป็นจุด Check Point ที่สำคัญก่อนที่จะเข้าไปที่ PCH นะครับ ทีนี้ หลังจากที่เราวัดแรงดันตรงตำแหน่ง RTC Reset เนี่ย ได้เท่ากับแหล่งจ่ายคือใกล้ๆกับฐาน RTC แล้วเนี่ยนะครับ คราวนี้เราก็สามารถที่จะ วัดแรงดันเช็คอีกครั้งหนึ่งครับ ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ปลายไดโอดก็ได้ไดโอด3ขา แล้วก็วัดที่ตำแหน่ง checkpoint RTC เลยว่า แรงดันไฟเนี่ยมันมาถึง ก่อนเข้า PCH หรือยังนะครับตำแหน่งที่ bypass ก็จะวัดได้ 3 โวลต์ตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงปลายไดโอดอีกด้านหนึ่งก็จะได้ 3 โวลต์เหมือนกันนะครับ แต่ฝั่งเนี้ยด้านขวาเนี่ยจะไม่มีไฟจนกว่าจะมีการเสียบอะแดปเตอร์ครับ ชุดนี้มาจากไฟ standby ก็ได้ แล้วเราวัดปลายทางก็คือตรงปลายไดโอดเนี่ยจะได้ 3 โวลต์เหมือนกัน แล้วก็เช็คที่ checkpoint ครับ checkpoint RTC หรือเรียกว่า RTC Reset เนี่ย มันจะวัดได้ 3 โวลต์ คราวนี้เราสามารถที่จะเข้าไป BIOS ไปตั้งค่าอะไรต่างๆ ได้ละ ดูซิว่า มันจำวันที่หรือยัง ค่าโรงงานที่มันเซตเป็น default ไว้คืนค่าโรงงานหมดนะสามารถที่จะตั้งกลับคืนมาได้นะครับ เพราะว่า ระบบ RTC ทำงานตามปกติแล้วนะจะเห็นว่าตอนนี้นาฬิกาเดินไม่ตรงละ คือไม่จำวันที่นั่นแหละ เนื่องจากระบบ RTC มีปัญหาหรือว่า R มันขาดไปอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือผมให้ เช็ค ระบบ RTC ให้เป็น แล้วก็เลือก check point ในการเช็คให้เป็นแค่นั้นเองครับ มาดพาดลวดบายพาส ได้ โดยดูจากวงจรนะครับ ถ้าเข้าใจเราสามารถบายพาสได้ ทีนี้เราก็มาตั้งวันที่อะไรต่างๆใน BIOS ให้เรียบร้อย แล้วก็ เข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งว่า มันจำวันที่หรือยังนะครับ สังเกตว่าผมตั้งไปแล้ว แล้วผมปิดเครื่องดับเครื่องถอดปลั๊กเข้ามาใหม่ ปรากฏว่ามันจำวันที่ตามปกตินะครับ